ครับวันนี้มาเที่ยวสุสานหอยล้านปีนะครับตำบลโคกปรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตามมานะครับว่าสุสานหอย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 นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ทางเดินก็คดเคี้ยวลงไปนะครับ โอ้ปวดขาเหมือนกันครับ หลังจาก ไปลุยดูน้ำตกมาครับ น้ำตกมาอันนี้เราก็มาดูสุสานหอยกันครับ มีทางลงไปสุสานหอย ครับมาดูนะครับ ข้ามสะพานนี้ไปนะครับบรรยากาศ ฟินๆนะครับ สุสานหอย อยู่ตรงไหน สุสานหอยครับสุสานหอยล้านปี <laughs> นะครับ ตามพนามาครับ มาเยี่ยมชมสุสานหอยกันนะครับเป็นยังไง ครับ นี่ไงสุสานหอยล้านปี ครับ นี่ครับสุสานหอยล้านปี ซากดึกดำบรรพ์ครับหอยน้ำจืดนะครับนี่หอยน้ำจืด จากหอยน้ำจืดบริเวณสุสานหอยล้านปีบ้านน้ำเดือดเป็นหอย กาบเดียวนะครับผม มันอยู่ตรงไหน ก็ติดแถวหินเนี่ยเนาะ ครับ อันนี้ลักษณะทางธรณีวิทยาเนาะเป็นหอยกาบน้ำเดียว โอ้ยที่มันกองนี่เหรอเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ สุสานหอยนะครับ มาดูนะครับ ดูข้อมูลทางด้านนี้นะครับว่า สุสานหอยนะครับ อันนี้หอยน้ำจืด วง วิวิวิ วิวิพาลิสเดียสนะครับ สุสานหอย เป็นแบบนี้นะครับ สุสานหอย หอยน้ำจืดหอยกาบ ล้านละล้านปีนะครับเนาะแบบนี้นะครับสุสานหอย อยู่ล้านละล้านปีนะครับสุสานหอยตรงนี้นะครับ ซากดึกดำบรรพ์สุสานหอยนี่นะครับ ดูทางโน้นกันต่อครับผม ว่าหอยหอยหอยนะครับ ตามพนาชาแนลมาดูสุสานหอยกันครับ ว่าหอยหอยหอยต้องเป็นยังไงครับ หอย หอย หอยหอย นี่ครับหอย หอยหอยครับ นอนในตู้นั่น อันนี้ขอกอกันไว้ อันนี้ไม่รู้ มันอยู่ไงไม่รู้เนี่ยมองไม่ออก นี่จะเป็นสุสานหอยหอยหอยครับ ครับ ครับมานาดูสุสานหอยน้ำจืดครับ ประเภทหอยกาบ ก็หอยน้ำจืดไง สุสานหอยหอยหอยนะครับ อันนี้นะไม่ ตามนี้ครับสุสานหอยล้านล้านปีนะครับผม มาดูหอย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 นะครับ หอยหอยครับมันก็ไม่รู้บ่อ นะครับ แล้วก็เป็นกองๆอย่างเงี้ยครับ นี่คือ ที่เขาเก็บมานะครับเนาะ นี่ อันนี้นี่เห็นชัดครับ นี่มาดูดินี่ชัดมาก หอยตัวนี้ครับนี่ครับ ฟอสซิลหอยครับ อันนี้จะเป็นหอยเจดีย์ นี่หอยเจดีย์ครับ ตรงนี้จะเห็นชัดมากครับหอยตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือหอย นี่ก็หอยครับ ตามหินเนี่ยครับ ล้านล้านปีนะครับ เป็นสุสานตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่หอย หอยเยอะจริงนะครับหอยจริง โอ้ย มันเป็นบางก้อน บางก้อนก็มี บางก้อนก็ไม่มี นี่เยอะนี่ ตรงนี้ไม่ค่อยมี ก้อนสีขาวๆจะเยอะ ไม่เห็นมีหอยเลย ก็เป็นหอย หอยทั้งนั้นเลยว่ะ นี่ก็หอยว่ะ หอยคืออะไร สุสานหอย หอยทั้งนั้นนะครับ มันติดอยู่ที่หินเป็นล้านๆ ปี ก้อนใหญ่ๆ ก็มีนะครับ ที่แรกมองเผินๆ ไม่มี มีทุกก้อนครับ ต้องสังเกตให้ละเอียดนะครับ ใครเข้ามานะครับ มีหอยทั้งนั้นครับ คล้ายๆ หอยเจดีย์หรือหอยกาบ เกาะก้อนนะครับ หอยประมาณนี้ครับ นี่ก็หอยครับ นี่เขาเกาะอยู่นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือแหล่งของที่ค้นพบสุสานหอยตรงนี้นะครับ เป็นดง เป็นร่องน้ำนะครับ เป็นหอยประมาณนี้ครับ สุสานหอย ครับ ประมาณนี้ ดงนี้จะเป็นสุสานหอยทั้งนั้นนะครับผม ครับ นี่คือสุสานหอยล้านล้านปีนะครับ มีทุกก้อนนะครับ นี่คือตัวหอยครับ อ๋อ หอยเยอะเลย อันนี้ก็เป็นตัวหอยทั้งนั้นครับ สังเกตดีๆ นะครับ ตัวนี้เห็น ไม่ค่อยชัดเลย
ไหน
เอ้า
โอ้ย นั่นชัดกว่านั่น มีกิ้งกือ
ไม่ชัด เป็นก้อนเยอะเลยเนี่ย
นั่นเลย หอยเป็นตัวเป็นตัวเลยนะ
นี่ก็มีเป็นตัว
ตัวอะไรนี่ ผมดูใส่กันมันไม่มีหอย
อันนี้หอยครับ หอย นี่หอยตัวนี้ติดเป็นตัวๆ เยอะครับ มีกิ้งกืออยู่ตัวหนึ่งครับ มีกิ้งกือครับ กิ้งกืออยู่ตัวนะครับ ไปครับ วันนี้ก็ชมหอยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผม นี่คือสุสานหอยล้านล้านปีนะครับ ที่เข้ามาชมตรงจุดบ้านน้ำเดือดตรงนี้นะครับผม ก็เป็นป่าเป็นลำห้วยแบบเนี้ย หอยจะอยู่เยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุสานหอยที่ว่านี่นะครับ สุสานหอยล้านล้านปีก็มีประมาณนี้นะครับผม